เอา หลังจากที่เฮาลุยกันมาตั้งแต่พฤศจิกาครับ เมตร 80 ดวงนี้ถึงเวลาแล้ว สมมาพาควร เอา เซียนโจ สิได้ทำการรื้อครับ มันกระดาษปูนมันดึงปีกเกินไปครับ ถิ่มไว้ก็สิเสียดายไม้ครับ ไม้ก็เฮาก็ยังดีๆ ยังใช้ได้สบายครับ ปีกก็ดึงเบิ่งนะ มันถืกความร้อนครับ ดึงไปทั่วครับ ถิ่มตากแดดไว้ก็เป็นสภาพนี้ครับ เซียนโจปลดเข้าแล้ว อันนี้เป็นเสียง อันนี้ตัดถิ่ม ตัดถิ่มเลย กรีดอย่าให้มันถืกปีก กรีดให้มันใต้พี้ เออ ให้มันอยู่หม่องที่เฮารัดคอไก่ไว้ไหม เนี่ย พยายามอย่าให้มันแตะปีกเลย ปีกเฮายังใช้ได้ครับนี่ ยังดีๆ เอิก ในเอิกก็ยังยาวครับ มาปีกบน ผู้มาบายเบิ่งเพิ่นว่ามันไหวเนาะ นี่เนาะ ไม้ไผ่เด้อครับ เอา เซียนโจทำการรื้อครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้เพียงพอแล้ว เบิ่งในลูกปีกเสียเบิด เอาออกไปเลยได้นี่นะ มันค่อยๆ แงะออก สักกันมากคักๆ ครับดวงนี้ <laughs> ถึงเวลาแล้ว จัดไป